กลุ่มนี้ทำอะไรครับ
น้ำพริกโจรค่ะ
กลุ่มนี้ทำอะไรครับ
น้ำพริกกะปิ
หอยยอดไปเลย กลุ่มนี้ทำอะไรครับ
เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะเชฟ
วันนี้ทำยังไม่ถามโอ้ล้อฟรีอ่ะ <laughs> กลุ่มนี้ทำอะไรครับ
ยำไข่เค็มค่ะ
ออกล้อฟรีไปทิ้ง เมื่อกี้โทรหาแม่ใช่ไหม เมื่อกี้โทรหาแม่ใช่ไหมโทรถามสูตรแม่นะแม่ใส่อะไรก่อนซูมไปที่หน้ากันติชานะ โอ้เต็มจนมันใหญ่จัง เดี๋ยวดิกินตั้งหลายคนแค่นั้นเองเหรอ
อุ้ยมันติด จำไม่ได้ว่ะอยาก
ไหนกลุ่มนี้ทำอะไรครับ
ยำมะม่วง
แห้งมากเลยไม่เฮ่อะไรกันต่อเลยโอเคโอเคตามสภาพ
จานถ่ายขยะทำไมอ่ะ
แสบตาไหม ร้องไห้ไหม
ไม่ค่ะ
ร้องไห้ไหมเฮ้ยทำไมเก่งอ่ะแกเป็นใครอ่ะทำไมแกร่ง เมื่อกี้เหมือนได้ยินว่าแบบหวานไปหรืออะไรไป หวานโดดเลยเหรอ ใครเป็นคนตักน้ำตาลเอางี้ดีกว่า โอเคทำไมนะ
มะม่วงน้ำปลาหวาน
เอามึงเปลี่ยนเมนูเหรอ
ค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะก็มีชื่อว่าเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวจากกลุ่มคนจ้าบค่ะ
คนจ้า อะไรเอา ขัดไม่ได้ขัดแล้วดิ้น โอเคโอเคโอเคมา
นี่นะคะก็คือยำมะม่วงค่ะ
กลุ่มของพวกเรานะคะก็ทำน้ำพริกกะปิค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บมะนาวผงชูรสให้มันอร่อยขึ้นแล้วก็ใส่
ใส่ผงชูรสด้วย
บีบมะนาวบีบ
นี่มันสูตรของใคร
สูตร
ของแม่พิงค์ค่ะ
แม่หนู
แต่ไม่พูดเองด้วยนะ
เอ้ยพูดก่อนได้
โอเด หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอน้ำ ขอโทษ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอน้ำพริกโจร เมียโจรค่ะ
ใจไม่แข็งพอช่างแม่งมาขั้นตอนวิธีทำส่วนผสมอะไรมากทำไมถึงชื่อว่าน้ำพริกโจร
ก็คือว่ามีโจรนะคะได้ขึ้นบ้านหลังหนึ่งค่ะและทีนี้โจรหิวมากๆแต่ว่าที่บ้านนั้นค่ะมีเครื่องยำก็เลยใช้มือขยำแทนที่ ทำการตำเพื่อจะไม่ให้คนในบ้านตื่นค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะมาพูดถึงขั้นตอนที่ยำไข่เค็มนะคะยำไข่เค็มนะคะวัตถุดิบมีไข่เค็มมะนาวพริกผักชีต้นหอม น้ำตาลน้ำปลาค่ะแล้วก็
สุบจะช้อนหรือจะซ่อมหรือจะมือ อือหือในอะไรวะ ยังไม่ทันกินเลยก็ได้เข้าปากเหรออันนี้น้ำพริก ไปมึงนั่งเฉยๆกันไปโอเคเสียงมึงมีกันแค่เนี้ย อ่ะกลุ่มนี้ทำอะไรครับ
ข้าวคลุกพริกเกลือ
อุ้ยมาแบบใสๆ ครับอ่ะวันนี้ทำอะไรครับ
น้ำพริกกะปิครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลุ่มเราเป็นกลุ่มที่1นะคะ
ก็คือกลุ่มเราทำยำไข่เค็มนั่นเองค่ะ
เย้ ส่วนประกอบของยำนะคะ เกมจะเป็นคนเล่าค่ะ
ก็จะมีผักแล้วก็จะมีผักชีลาวแล้วก็หอมแดงแค่นี้ค่ะ
อะไรอะไรแน่วะ
ผักชีใบเลื่อย
คือผักชีฝรั่ง
ใบเลื่อยฝรั่งกับใบเลื่อยก็เหมือนกันอันเดียวกันนั่นแหละ
ยังไงแน่วะ มันเป็นอะไร
ใช่ผักชีลาวมันจะเป็นอีกแบบนึง
เออ
อาจารย์ไม่อย่างนี้กันตั้งแต่ท้อง
เออช่างมันไม่ search รูปใน Google ดูล่ะ
เราจะเป็นกลุ่มที่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มข้าวคลุกพริกเกลือนะคะข้าวคลุกพริกเกลือของพวกเราก็มีหน้าตาที่น่ารักมากค่ะเห็นไหมคะเป็นข้าวคลุกพริกเกลือที่แสดงถึงความรักที่มีต่ออาจารย์ณัฐพัฒน์รอดเอี่ยมค่ะ โดยมีวิธีทำดังนี้ค่ะ
ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือเอาพริกไปตำกับกระเทียมแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมะนาวค่ะแล้วก็เอามาเอาข้าวสวยนะคะแล้วก็มาคลุกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราได้เตรียมไว้แล้วก็พวกอาหารทะเลนะคะแล้วก็ตกแต่งจานให้สวยงามอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะคือยำ mango ค่ะ เพราะพวกเรามันโก้ค่ะ ก็คือยำมะม่วงเองนั่นเองนะคะ เป็นยำมะม่วงนะคะที่ใส่ปลากรอบค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงลงไปด้วย
สวัสดีครับและนี่ก็คือน้ำพริกกะปิแล้วก็มีเครื่องเคียงครับเป็นปลาทูไข่ต้มแล้วก็ผักเคียงต่างๆนะครับผมขอตั้งชื่อเมนูนี้ว่าน้ำพริกกะปิแห่งเมืองทิพย์ครับ สั่งสูตรมากครับ รับบทแกง
สนุกมากไปเลย
อุ้ยดีนะมีอันนี้กรอบ
เหมือนมีเสียงแมลง อะไรอยู่เนี่ย
นะชิมเอาไปวิธีการกินนะครับแนะนำให้เอาหัวปลาทูจุ่มแล้วก็กินครับ
จริง
วันนี้นะคะเราภูมิใจนำเสนอ น้ำพริกโจรค่ะ
เหตุใดจึงเรียกน้ำพริกโจร
เพราะว่ามีโจรคนหนึ่งนะคะ เข้าไปในบ้านเศรษฐีแล้วเนี้ยเขาเกิดหิวมากๆเลยค่ะ แล้วเขาอ่ะ เพื่อความที่เขาจะได้ไม่โดนเศรษฐีจับได้นะคะเขาก็เลยทำน้ำพริกที่ไม่ได้ตำค่ะ โดยการหั่นพริกหั่นหอม หั่นกระเทียมใส่กุ้ง แล้วก็ใส่เครื่องกะปิลงไปนะคะ แล้วคลุกเคล้ากันกลายเป็นน้ำพริกโจรค่ะ